อ่ะ Free Fire ลงเลยละกัน Free Fire หนักไม่ใช่อ้าว Squid Game ไม่ใช่ Free Fire เฮ้ ครับมาดูนะ เจอพื้น เจอจะไม่เจอพื้นหรอวะ มันก็ต่อยกิน หมู่บ้านชัดๆ ตัวอะไรอะ ม้าหมา ตาแกะแพะวัวควาย คืออัลปาก้า ไอ้ต้าอัลปาก้า เฮ้ อุ้ย มานี่ครับ Yes sir Yes sir ไม่รู้ มันฟอร์ดไหนมาวะ เอามาด้วย โอ้ ไม่เก็บเก็บมาให้หมด เอาเพชรไปด้วย คือ เยอะเยอะขึ้น อุ้ยปืนยืดก่อน โคตรเยอะเลย นี่ ระดับอีพิกเลยนะ อีพิกเลยนะสีม่วง มันก็รอไปนะครับ อยู่ในวงเปล่าวะ ยังอยู่ ไม่กราบเสียงปืนโคตรหลัวโคตรใกล้ นี่ไงชื่อตัวนะ สามารถลอยยิงได้ปะตอนนี้ ได้ไหม อุ้ย ดังจัด อันนี้เพื่อนนี่หว่า นี่เพื่อน นึกว่าศัตรูเพื่อนเอง อุ๊ยตกใจหมดเลยจะอะไรขนาดนี้ ตัวคาเพื่อนดิทำอะไรวะ ฟอร์ตไนท์ชัดๆมีตาเลย ปืนลูกซองด้วยว่ะ อยากได้ นี่มี น่ารัก อุ้ยอุ้ย ผมเป็นยังไงวะ เพื่อน ตกไปตายวะนี่ ตายแน่เลย ไม่เสี่ยง เออ ปาไปหมดเลย เพื่อนคุณ อ้าวนี่มันก็สวยว่ะ ต่อย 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 เกิดตรงนี้ โอ้โคตรโดดโคตรสูงเลย แต่หมดโคตรเร็ว มีของตรงนี้ไหมไม่มีอ่ะ โดดเข้าวงเออ ดู ตุ้นโจเลยดีกว่า ดูอ่ะ อุ้ย อะไรวะ อ๋อนี่มันทำอันนี้ได้โอ้โอ้โอ้ อ่าอุ้ยมาแล้ว มาเรียบร้อย แล้วอ๋อ